มาเจอแล้วทุกคน หอยนางรมยักษ์ นี่ ป๊าด ใหญ่มาก
ระหว่างที่เราเดินสำรวจในไร่องุ่น เราจะพบซากฟอสซิลหอยนางรมเป็นจำนวนมากกระจายอยู่ในดิน เบอนัวเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาเป็นเด็ก ได้มาเดินเล่นแถวไร่องุ่น และมาเห็นผู้คนกำลังไถดินเตรียมปลูกองุ่น ก็มักจะเจอเปลือกหอยนางรมยักษ์โบราณอยู่เต็มไปหมด หลายสิบล้านปีก่อน พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นทะเลตื้นที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อเวลาผ่านไป การเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกทำให้ทะเลหายไป และทำให้ที่นี่กลายเป็นเนินเขาที่เราเห็นในทุกวันนี้ค่ะ ฟอสซิลหอยนางรมเหล่านี้จึงเป็นเหมือนร่องรอยของท้องทะเลในอดีตที่ยังคงอยู่ใต้ไร่องุ่นแห่งนี้ค่ะ
C'est petit, ouais. อันนี้ยังเล็กนะ มันแตก มีใหญ่กว่านี้เยอะมาก เอามาเจอแล้วทุกคน หอยนางรมยักษ์ นี่ ป๊าด ใหญ่มาก ที่นี่แต่ก่อนเคยเป็นทะเล ป๊าด
นี่ มีเลยเลยเด้อ
จ้า
นี่ นี่เด้อ
ป๊าด ป๊าด คนเขาไม่สนใจเลยนะทุกคน ใหญ่มาก นี่ดูขนาด ใหญ่มากทุกคน หอยนางรมยักษ์ พบอีกแล้วทุกคน นี่ นี่ จะถูกแม่หมู ป๊าด นี่ นี่ ป๊าด จ้า ไหน ป๊าด ใหญ่เด้อ ป๊าด มีหลายๆ จ้า เยอะมากทุกคน ซากดึกดำบรรพ์ ซากฟอสซิลหอยนางรม จากภูเขา จากทะเลกลายมาเป็นภูเขา อีกกองนึงละจ้า หลายคักหลายแน่ ป๊าด จ้า อังก็ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ พอคุณน่ะ นี่เป็นกองที่สามแล้วพี่น้อง กองที่สามที่เราเห็นแล้ว อังก็ เบิ่งว่าพออีกแล้ว ใหญ่บ่ ป๊าด c'est beau celui-là คืองามแท้เนาะ C'est joli celle-là หมู บ่
เนี่ย
จ้า ป๊าด หลายค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ หอยนางรม โอ้ย พุ่น เขาคือบ่เก็บเอาหยังเนาะ เอาไปให้คนศึกษา ให้คนเบิ่ง มันหลายโพดบ่ พุ่นน่ะ เต็มอยู่พอละบ่ เป็นกองเป็นกองอยู่จ้า หลายแฮง เขาจะเอากลับบ้านเนาะ มันงาม <laughs> เอ้ย หลายคัก สังเกตว่าที่นี่ดินจะเป็นทรายนะทุกคน เห็นไหม เพราะว่าที่นี่หลายล้านปีมาก่อนเคยเป็นทะเล ใหญ่มากเลยทุกคน